หลับตาสักนิดกว่าจะพิษ
พญาของลายจากส้น
นะครับแก้ได้เลยนะครับเวลาสิบ
เป็นขบวนแรกในทั้งหมดสิบสีหาน้องลุยนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ทั้งสี่ท่านนะครับ
ความคิดสร้างสรรค์
ครับในบ้าน นะครับอุดมเพนนะครับก็เจริญเพลิดเพลินบุญบั้งไฟ มาได้รำถวายแม่วิไล โลกหลานยายล้ม
ย่างแม่มันแน่นแล้วหลังย่างนะ หลายย่างมันแน่นแล้วหลังน่ะ
สำหรับเรื่องลือ เพราะว่าอะไรเพิ่งทุกขึ้นเอาคุณนพวราพรศรีเมื่อโอ้ยุคไหนนะครับคุณโอรักถาม
แล้วก็ถวายองค์พระศรีมหาธาตุ
ครับนะครับ น้องน้ำแข็ง นำเรียน นะครับก็ ก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับ
โอ้ เดี๋ยวได้ครับ
นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องนะครับเป็น ศิลปะพื้นบ้านอันนี้ไม่ยังครับ อาจารย์ เราต้องยอดลูก แก่ก็เป็นพวกไหน นะครับ สิ่งที่
สุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรือง นี่เป็นทีมงานของ หลายปีที่ผ่านมานี้ก็ ท่านก็สนับสนุนเต็มที่
นะครับท่านพระเปียครับ นะครับก็ ทีมงานสสสนะครับก็ร่วมดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก็ดีนะครับบุหรี่ก็ดี
สูบแล้วเป็นโรคอะไรบีหาย
ดีหายครับ <laughs> ปาเปียกอย่าอย่าแพ้